สวัสดีครับผมครูโจคนเหล็กนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงฟังก์ชันที่อยู่ในหน้ากากออโต้กันนะครับว่าเวลาที่เราไปหาซื้อหน้ากากออโต้สักหนึ่งใบนะครับ มันจะเจอกับฟังก์ชันอะไรบ้างที่อยู่ในหมวกและแต่ละฟังก์ชันมันจะใช้ยังไงบ้างนะครับวันนี้เราไปดูกันครับ ก่อนที่จะพูดถึงหน้ากากออโต้นะครับผมในกระบวนการเชื่อมเนี่ยแสงมันค่อนข้างจะมีอันตรายกับดวงตานะครับเวลาที่เราเลือกหน้ากากสักใบหนึ่งมาใช้งานนะครับมันก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ว่าหน้ากากอันนั้นมันเหมาะสมกับเราหรือไม่นะครับวิธีการ test ง่ายๆที่สุดเลยนะครับก็คือการอ่านนะครับผมอ่านตัวหนังสือสักบรรทัดหนึ่งนะครับที่เราสามารถอ่านได้โดยที่ไม่ต้องเพ่งมากเกินไปนะครับอย่างเช่น ครูโจสามารถที่จะอ่านตัวหนังสือบรรทัดสีขาวนี้นะครับผมโดยที่ไม่ได้เพ่งอะไรมากเกินไปนะครับผมและทำการเชื่อมนะครับผมทำการเชื่อมไปจะชั่วโมงจะครึ่งวันหรือจะยังไงก็ตามนะครับพอทำการหยุดเชื่อมปุ๊บ เราก็กลับมาอ่านบรรทัดที่เราเคยอ่านได้อันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรายังสามารถอ่านได้อันนี้ก็แสดงว่าหน้ากากอันนั้นมันมีความเหมาะสมกับเรานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากลับมาอ่านบรรทัดที่เราเคยอ่านได้แล้วปรากฏว่ามันอ่านไม่ได้แสดงว่าหน้ากากนั้นมันไม่เหมาะกับกระบวนการเชื่อมที่เราทำการเชื่อมอยู่นะครับผมควรที่จะอัปเดตหน้ากากหรือว่าเพิ่มเฉดที่มันมีความเข้มมากขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเทสง่ายๆนะครับโดยการอ่านหนังสือที่เราเคยอ่านได้ ถ้าไม่ได้ก็ต้องอัปเดต ความเข้มขึ้นไปอีกนะครับ ทีนี้ ใน หมวกออโต้นะครับหน้ากากออโต้เนี่ยครับแนะนำให้ใช้แบบนี้สำหรับนัก DIY นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ราคาถูกหลักร้อยไปจนถึงหลักพันหรือบางทีเป็นหมื่นนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติที่เราอยากจะได้นะครับแล้วเราจะเจอฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผมอาจหน้ากากแต่ละใบเนี่ยอาจจะไม่ได้มีครบทั้งหมดนะครับผมแต่ที่เจอส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผังกันนะครับ อันนี้ คือผังที่เราอาจจะเจอนะครับผมคือผังที่เราอาจจะเจอนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะโชว์รูปขึ้นมาดูให้นะครับผม ก็สิ่งที่เราอาจจะเจอนะครับก็จะแบ่งกับในหน้ากากในหมวกกับนอกหมวกนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นในหมวกนะครับเราก็อาจจะเจอปุ่มคำว่า test นะครับผมปุ่ม test ตัวนี้นะครับถ้ามีนะครับแนะนำถ้ามีนะครับผมเวลาที่เราปรับจูนค่าต่างๆปุ๊บเราสามารถที่จะกดปุ่ม test เพื่อที่จะให้หน้ากากออโต้มัน หรี่แสงลงเหมือนตอนที่มันทำงานจริงๆได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องไปถึงเชื่อมก่อนหรือว่าไม่ต้องไปแหงนหน้ามองพระอาทิตย์เพื่อให้มันตัด แล้วก็ดูกับฟังก์ชันการทำงานของมันนะครับดังนั้นการที่เรามีปุ่ม test มันก็จะสะดวกที่เราทำให้ปรับจูนค่าต่างๆพวกนี้นะครับผมปุ่ม test คือปุ่มดูการทำงานจริงๆของมันนะครับ ปุ่มต่อไปที่เราจะเจอก็คือ sensitivity นะครับปุ่ม sensitivity ก็คือความเร็วในการจับแสงนั่นเองนะครับจับแสงว่าจะจับเร็วมากหรือจับเร็วน้อยนะครับบางทีการจับเร็วมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับบางทีจับ ความเร็วช้าเกินไปก็ไม่ดีส่วนใหญ่ก็จะมีคำว่า low กับ high นะครับผม low ก็คือความเร็วในการจับแสงเนี่ยมันต่ำนะครับต่ำมันเหมาะสำหรับตอนไหนครับเหมาะสำหรับเวลาที่เรานะครับ มีแหล่งกำเนิดแสงหลายๆแหล่งที่อยู่ใกล้ๆหรือว่ามีคนเชื่อมหลายๆคนที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับผมถ้าเกิดเราปรับ sensitivity ที่มัน high เกินไปนะครับผมที่มันสูงเกินไปเนี่ยเวลาที่เพื่อนเราทำการเชื่อมนะครับหรือว่าคนเชื่อมใกล้ๆหรือแม้แต่บางทีหลอดนีออนนะครับหลอดไฟนีออนแบบในโรงงานที่มันสว่างเปิด 5-6 ดวงติดกันอะไรเงี้ยบางทีเราหันหน้าขึ้นไปตัวรับแสงมันรับแสงจากหลอดนีออนมันคิดว่าเป็นแสงความเข้มสูงบางทีหมวกมันก็จะทำการตัดได้เหมือนกันนะครับผมดังนั้นปรับ sensitivity ให้เหมาะสมกับลักษณะการทำงานหน้างานของเรานะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านนะครับเราอยู่ที่บ้านทำงานอยู่คนเดียวนะครับเปิด ไฟนีออน1หรือ2ดวงอะไรเงี้ยไม่มีแหล่งพลังงานความเข้มแสงจุดอื่นอีกนะครับเราสามารถที่จะปรับ High เต็มที่เลยก็ได้นะครับผมเพราะไม่มีแสงอื่นมากวนที่จะทำให้หน้ากากมันตัดนะครับแต่กรณีถ้าเชื่อมกันหลายคนนะครับผมอันนี้ควรที่จะลด sensitivity ลงมานะครับผมอาจจะไม่ต้องถึง low นะครับแต่ปกติเราก็จะแนะนำให้ปรับอยู่กลางๆนะครับไม่ high เกินไปหรือไม่ low เกินไปนะครับ ปุ่มต่อไปที่เราจะเจอก็คือปุ่ม delay นะครับปุ่ม delay ก็คือ จะให้มันค่อยๆสว่างหรือจะให้มันสว่างในทันทีทันใดนะครับกรณีถ้าเกิดว่าเราทำการหยุดเชื่อมแล้วนะครับมันก็จะมีคำว่า fast กับ slow นะครับ fast ก็คือเวลาเราหยุดเชื่อมปุ๊บให้มันสว่างขึ้นเลยทันทีนะครับถ้าเกิดว่าเราปรับไปตรงใกล้ๆกับ slow นะครับผมเวลาที่เกิดเราหยุดทำการเชื่อมปุ๊บ มันก็จะหน่วงเวลานิดนึงก่อนที่จะมันค่อยๆสว่างขึ้นมานะครับทีนี้หน่วงเวลากี่วินาทีก็ขึ้นอยู่กับแบรนด์ต่างๆที่เขาจะออกแบบดีไซน์มานะครับอย่างของหมวกนิกเทคที่เคยรีวิวไปครั้งก่อนนะครับก็อันนั้นหน่วงเวลาได้ประมาณ1วินาทีถ้าเกิดเราปรับ slow สูงสุดที่ slow นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็กระบวนการเชื่อมนะครับกระบวนการเชื่อมบางอย่างมันเชื่อมแล้วแล้วมันยังมีไฟสีดวงแดงๆอยู่นะครับทำให้เราแสบตาได้ดังนั้นการปรับ delay ก็ให้ปรับมัน slow ค่อยๆสว่างขึ้นก็ได้นะครับหรือการเชื่อมบางอย่างนะครับผมที่เราอยากจะเห็นภาพสว่างๆเร็วๆอะไรเงี้ยอย่างเชื่อมอาร์กอนอะไรเงี้ยครับพอเราเชื่อมเสร็จแล้วปุ๊บก็พอเราหยุดเชื่อมปุ๊บให้มันสว่างขึ้นมาทันทีเลยเราจะได้เห็นแนวเชื่อมอะไรเงี้ยเราก็ปรับมาที่ fast นะครับผม อันนี้ก็คือปุ่ม delay นะครับต่อไปก็คือแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่บางอันมีบางอันไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของแบตกระดุมนะครับ2032 2025 2040เนี่ยครับก็คือหาซื้อได้ตามร้านเซเว่นทั่วไปถ้าเกิดเราทำงานบ่อยทำงานทุกวันแบตก็อยู่ได้ประมาณ 5-6 เดือนแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานนานๆทีอะไรทีเนี่ยครับผมแบตก็อาจจะอยู่ได้เป็นปีก็ถือว่ามีความคุ้มค่านะครับมันไม่ได้เปลืองมากเกินไปนะครับผมอันนี้ส่วนใหญ่แล้ว คือที่ฟังก์ชันที่อยู่ภายใต้ในหมวกนะครับผม ต่อไปนะครับที่อยู่นอกหมวกนะครับที่อยู่นอกหมวกก็จะมีปุ่มปรับเฉดนะครับผมปุ่มปรับเฉดนะครับก็คือปุ่มนี้จะเป็น ปรับความเข้มตอนที่มันทำงานหรือ Active อยู่นะครับว่า ตัวเลขน้อยๆจะเป็นเฉดที่สว่างนะครับผมหน้าจอก็จะมืดลงนิดนึงแต่ว่ายังคงความสว่างที่ค่อนข้างเยอะนะครับตัวเลขมากๆนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ12หรือ13นะครับมันก็จะค่อนข้างมืดค่อนข้างเข้มนะครับเอาไว้สำหรับกระบวนการเชื่อมที่ ไฟมันรุนแรงแล้วก็แสงสว่างจ้าๆนะครับเหมือนการเชื่อมแบบ mma ก็ควรที่จะปรับไป 11 12 13 อะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็ปรับให้เหมาะสมกับกระบวนการเชื่อมของเราและเราสามารถ control แนวเชื่อมและเห็นบ่อหลอมเหลวได้ง่ายนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องปรับให้เข้มพอนะครับเข้มพอโดยวิธีการ test อ่านหนังสือนะครับอ่านหนังสือเหมือนที่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าพอหยุดเชื่อมแล้วไปอ่านหนังสือต้องอ่านได้นะครับถ้าอ่านได้ก็แสดงว่าเฉดนั้นเหมาะกับการปรับของเรานะครับแต่ถ้าอ่านไม่ได้เฉดมันสว่างเกินไปทำให้แสงมันจ้าเกินไปทำให้เกิดดวงตาล้าเลยทำให้กลับไปอ่านหนังสือต่อไม่ได้นะครับผม ก็ปรับตามความชอบนะครับผม แล้วก็มันก็จะมีโหมด Grinder นะครับผม Grind นะครับผมก็เป็นลักษณะของโหมดที่เอาไว้สำหรับเจียนะครับซึ่งพอเราปรับมาโหมดนี้แล้ว หน้ากากจะไม่ตัดนะครับมันก็จะสว่างอยู่ตลอดเวลาเอาไว้สำหรับเจียชิ้นงานโดยที่เราสามารถที่จะเห็นได้ความสว่างอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดหมวกขึ้นแล้วก็เจียชิ้นงานนะครับผม แล้วก็หมวกบางรุ่นนะครับผมที่แพงๆหน่อยก็จะสามารถ selection shade ได้นะครับอาจจะมีปุ่มตัวนี้นะครับตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับก็คือ select shade นะครับ เรามีปุ่มหมุนปรับเฉดแล้วนะครับแต่ว่าเฉดมันอาจจะหยาบๆนะครับบางรุ่นมันก็จะมีให้ปรับอย่างนี้นะครับว่าถ้าเรา select มาด้านนี้ปุ๊บเฉดสามารถปรับได้5ถึง8นะครับความสว่างได้ถึง5ถึง8แต่ถ้าเกิดเราอยากจะไปเข้มกว่านั้นปุ๊บเราต้องสับสวิตช์มาด้านนี้ มันก็จะเริ่มจาก9ถึง13อย่างนี้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คือฟังก์ชันที่เราจะเจอในหมวกหน้ากากออโต้นะครับก็อาจจะมีครบหรืออาจจะมีไม่ครบนะครับก็อยู่ที่เราตัดสินใจเวลาเราไปลองเราไปดูปุ๊บเราจะได้รู้ว่าปุ่มต่างๆมันทำงานยังไงและควรที่จะปรับยังไงนะครับแต่ว่าพื้นฐานที่สุดนะครับผมแสงสว่างเป็นอันตรายกับดวงตานะครับเราก็ควรใช้วิธีการเทสโดยการอ่านนะครับอ่านเป็นประโยคข้อความสั้นๆนะครับถ้าเกิดเชื่อมแล้วเราอ่านไม่ได้อาจจะต้องอัปเกรดเฉดขึ้นไปนะครับหรือว่าเปลี่ยนหมวกที่มันปลอดภัยกว่านั้นนะครับหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ชอบในงานเชื่อมนะครับผมมีคำถามอะไรสอบถามมาใต้คลิปได้นะครับผมถ้าตอบได้ก็จะตอบถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปถามอาจารย์หรือถามผู้รู้มาให้นะครับผมวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ